ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมผู้ป่าทีวีซ่าซ่าหนึ่งแล้ววันนี้ ผมจะมาอยู่ในงาน Bloxy Award มั้ง เออ Bloxy Award สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะใช่ ถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ขอโทษนะครับ ขอโทษ ขอโทษ ไม่ใช่ขอโทษ โอเค คลิปนี้อาจจะมีความยาวประมาณ สิบสอง นาทีได้ มั้ง บวกกับการตัดต่อคลิปด้วย อาจจะใช่ ผมดูซิมันจะนับถอยหลังแล้วจะเกิดอะไรขึ้น พาทัวร์ดีกว่า เหลือสิบเอ็ดนาทีนะ
Attention all passengers. If you see any suspicious characters by the name of one times one times one times one,
โอเค ตรงด้านนี้ก็จะมี shop แล้วก็ shop ก็มี ก็มี shop
please report them to a member of our staff immediately.
ก็ shop ถ้าคุณมาถึงตรง นี้
We thank you for your cooperation.
คุณจะกลายเป็นแสงสว่าง แล้วคุณก็จะมาตรงนี้ คุณก็จะเห็นถ้วยรางวัลสามอันนี้ ไม่รู้หมายความว่ายังไง แล้วคุณก็จะเจอ นั่นไง ยูทูบเบอร์ออกฟลามิงโก้สองอันเลยเหรอ อันนี้อะไร Shadow Her by บ้าบ้าบ้าไงฟลามิงโก้ เงี้ยว ไปดีกว่า ไป ไปดูการนับถอยหลังดีกว่าเฮ้ย
Good day and welcome to the Metaverse Transit System.
โอเค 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 หวัดดี หวัดดี โอ้โห สวยดีนะเนี่ย โอ้ กระเป๋าก็ซิล่าด้วย โอ้ หวัดดีครับ คุณผู้หญิง สนใจอยาก ไม่เอาดีกว่า อย่าหาทำ ถ้าคุณมาแบบนี้ ถ้าคุณไปแต่ตรงนั้นตอนที่เวลามันยังไม่เสร็จ ยังนับถอยหลังไม่เสร็จแล้วก็คุณก็จะลอยได้ แต่ผมเลย แล้วผมก็มาอยู่ตรงนี้ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ หืม ไม่เข้าใจ
Attention all passengers. If you see any suspicious characters by the name of one times one times one times one,
อืม เก็บของให้ครบหรือ เปล่านะ
please report them to a member of our staff immediately.
ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะ แต่กำลังดู รอนับถอยหลังอยู่ มันมีความลับมากมายที่ผมยังไม่รู้ ว้าฮ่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 า เก้า อีกแค่เก้านาทีแล้ว วันนี้มาตอนที่แบบ อืม เขาแบบเวลามันกำลังใกล้ ใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนที่ผมอัดเป็นเวลาก็นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีใช่แล้ว
Now arriving at the Roblox Grocery Store.
รออีกเก้านาที อีกแค่ เก้านาที
When boarding the ship, please mind the gap between the ship and the platform.
เก้านาทีสามสิบวิ เก้านาทีสามสิบวิ
Your safety is our
แค่เก้านาทีสามสิบวิเท่านั้น
We would hate to see
เราก็แค่รอไปเรื่อยๆ เยอะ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 คลิปนี้อาจจะไม่มีความยาวสิบสองนาทีนะ เดี๋ยวผมจะตัดให้ อาจจะเหลือแค่สามนาที สามสิบวิ อยากรอแล้ว อืม
Attention all passengers.
เฮ้ยไม่ ฮะ
If you see any suspicious characters by the name of one times one times one times one, please report them to a member of our staff immediately.
โอ้ ฟ็อกซี่โค ล่า เพนบอลกัน
We thank you for your cooperation.
หมู หมูอะไรไม่รู้ โอ้บ้านนี้มีคนด้วย แต่ผมไม่รู้ยังไง อย่าด่าผมนะ ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเลย ไม่เคยมางาน Bloxy Award อะไรทั้งนั้นเลย ขึ้นมาเพิ่งมาตอนสองพันยี่สิบเอ็ด อืมเยอะเลยตัว อย่าคนมารอเต็มเลย คนมารอเต็มเลย
Attention all passengers.
โอ้
If you see any suspicious characters by the name of one times one times one times one,
จะเป็นงานใหญ่นะเนี่ย คนเนี้ยมารอตั้งนานแล้ว
please report them to a member of our staff immediately. We thank you for your cooperation.
อือฮึ หายไปแล้ว ไปกลับมาได้ไงอะคุณผู้หญิง เดินเล่นดีกว่า เหลือแค่เจ็ดนาที โอ้ย ขึ้นไปได้ไง อ๋อ เข้าใจแล้ว ว้าว ลูกไก่ ลูกะฮาลูกะฮาลูกะซุบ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 มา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 กับกับกับตรงไว้มันฮ่าฮ่าฮ่าลูกลูกลูกกะกะกะจะไม่มีอะไรเลยยาอุยนยอชิปะปิอุยนยอชิปะปิอุยนยอมุมสวยๆเอาไว้ถ่ายเป็นหน้าปกคลิปดีกว่า เออ นี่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 
Arriving at the Roblox Your safety is our utmost priority. We would hate for someone to go home.